สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการของช่องสยาม News Plus นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวรอบๆโลกเหล่านี้แหละครับ ที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวมาบ้าง ทั้งเรื่องสงคราม เรื่องความขัดแย้งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยนะครับ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วอาจจะส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยเราได้เหมือนกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญของเรามาช่วยอธิบายให้เราฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวินยัตค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะ
ครับผมอยากจะเริ่มต้นที่ประเด็นใหญ่ที่สุดก่อนเลยครับ คือเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่สู้รบกันมานานหลายปีแล้ว สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ มีโอกาสจะจบลงเร็วๆนี้ไหมครับ
เอ่อเรื่องจะจบลงเมื่อไหร่นี่คงจะตอบยากนะคะ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือ สถานการณ์มันกำลังจะเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
เปลี่ยนไป หมายถึงเปลี่ยนไปในทางไหนครับ
คือท่าทีของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่กำลังจะเปลี่ยนนโยบายใหม่ที่เรียกว่าเอ่อถ้าจะอธิบายง่าย ๆ ก็คือ สหรัฐจะเลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นหลัก และอาจจะเริ่มจะเรียกว่าทิ้งยุโรปก็คงได้นะคะ
ทิ้งยุโรปเลยเหรอครับ หมายความว่าจะไม่เข้ามาช่วยคุ้มครองเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือจะไม่ได้คอยคุ้มครองเหมือนเดิม แต่ว่าอาวุธยังขายให้นะคะ แต่ยุโรปจะต้องดูแลตัวเอง จ่ายเงินเอง ป้องกันตัวเองค่ะ
อ๋อ ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็น่ากังวลเลยนะครับ
น่ากังวลมากค่ะ เพราะมีความเป็นไปได้ว่า หลังจากเรื่องยูเครนจบ อาจจะเกิดสงครามใหญ่ในยุโรประหว่างกลุ่มนาโตในยุโรปกับรัสเซียได้เลย
โอ้โห
ค่ะ มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเอ็ด นู่นเลยค่ะ
อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เองนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ประเทศในยุโรปก็พยายามเร่งสะสมกำลังทหารแล้วก็อาวุธกันอยู่ แต่ปัญหาคืออาจจะไม่ทันการ
ไม่ทันการเหรอครับ
ค่ะเพราะต้องใช้เวลาเตรียมตัวประมาณ สี่ถึงห้า ปี แต่รัสเซียอาจจะเริ่มก่อนในอีก สอง ปีข้างหน้าก็ได้
แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ตรงนี้ผมมีคำถามนิดนึง คือรัสเซียเองก็สู้กับยูเครนมานาน อาวุธก็น่าจะลดน้อยลงไปเยอะ ทำไมถึงยังกล้าที่จะไปสู้กับยุโรปต่อล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าความได้เปรียบของรัสเซียจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่อาวุธค่ะ แต่เป็นเรื่องความกลัวสงครามของคนยุโรปเอง
ความกลัวสงคราม
ใช่ค่ะ คนยุโรปส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้เกิดสงครามอีกแล้ว แล้วก็อาจจะยอมรัสเซียเพื่อให้เรื่องมันจบๆไป และอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆก็คือ รัสเซียไม่กลัวการสูญเสียกำลังพลค่ะ
หมายถึง
เขาสามารถส่งทหารเข้าไปสู้ได้เรื่อยๆ หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าใช้คนถมอะค่ะ ซึ่งมันต่างจากยุโรปมากที่การเสียชีวิตของทหารแม้แต่คนเดียวก็ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็ความอดทนต่อความสูญเสียด้วย ฟังดูแล้วน่ากังวลจริง ๆ ครับ แล้วถ้าถ้าเกิดสงครามใหญ่ในยุโรปขึ้นมาจริง ๆ มันจะส่งผลอะไรมาถึงประเทศไทยเราบ้างครับ
กระทบแน่นอนค่ะ เพราะยุโรปเป็นตลาดการค้าที่สำคัญมาก ๆ ของเรา ถ้าเกิดสงครามขึ้นมา การค้าขายก็จะลำบาก เราก็ไม่รู้จะเอาของไปขายให้ใครค่ะ
ครับ นั่นสินะครับ เอาละครับ ทีนี้ขยับมาดูใกล้ ๆ บ้านเราบ้างดีกว่า ในเอเชียเราก็มีความตึงเครียดสูงเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องจีนกับไต้หวันที่มีญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สถานการณ์ตรงนี้เป็นอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับในเอเชียจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไต้หวันเนี่ยแหละค่ะ เพราะถ้าจีนสามารถควบคุมไต้หวันได้อย่างสมบูรณ์เมื่อไหร่ ญี่ปุ่นจะไม่มีทางออกทะเลเลยค่ะ
ไม่มีทางออกทะเล ประโยคนี้ฟังดูรุนแรงมากเลยนะครับ มันหมายความว่ายังไงครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็เหมือนกับว่าเส้นทางการค้าขายทางเรือของญี่ปุ่นทั้งหมดถูกปิดตาย พลังงานสินค้าต่างๆ ที่ต้องนำเข้าเพื่อหล่อเลี้ยงทั้งประเทศ จะผ่านไม่ได้เลย นี่คือเงื่อนไขแตกหักที่ญี่ปุ่นยอมไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
แปลว่าถ้าจีนบุกไต้หวันเมื่อไหร่ ญี่ปุ่นก็จำเป็นต้องเข้าร่วมรบด้วยอย่างแน่นอน
ถูกต้องค่ะ เพื่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของตัวเองเลย
อ่า แต่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขามีไว้เพื่อป้องกันตัวเองใช่ไหมครับ จะไปรบกับจีนไหวเหรอครับ
อ่า แม้ว่ากำลังพลอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ญี่ปุ่นมีความสามารถด้านเทคโนโลยีที่สูงมาก โดยเฉพาะเทคโนโลยีการนำวิถีของอาวุธต่างๆ คือจะพูดง่าย ๆ ว่าสมองของเขาไปไกลมากค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้สามารถสร้างความแตกต่างในสนามรบได้ และแน่นอนว่าเขาจะร่วมมือกับไต้หวันในการป้องกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วจีนจำเป็นต้องใช้กำลังทหารเสมอไปไหมครับ หรือว่ามีทางเลือกอื่น
นี่เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากค่ะ จริง ๆ แล้วจีนไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารเสมอไป ยังมีวิธีอื่นในการรวมชาติที่เอ่อที่เสี่ยงน้อยกว่าการทำสงครามมากค่ะ
วิธีไหนครับ
ก็คือการใช้เงินและอิทธิพลทางการเมืองค่ะ ไปสนับสนุนพรรคการเมืองในไต้หวัน ที่เขามีแนวคิดอยากจะรวมกับจีนอยู่แล้วให้ชนะการเลือกตั้ง ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่เสี่ยงน้อยกว่าการทำสงครามมากค่ะ
อ๋อครับ เป็นการสู้กันด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่การรบ ทีนี้ขอไปที่ตะวันออกกลางสักครู่นะครับ ดูเหมือนช่วงหลังๆข่าวจะเงียบๆไป สถานการณ์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
โดยรวมแล้วกลุ่มประเทศอาหรับมีความอดทนสูงมากนะคะ แล้วก็ต้องการสันติภาพเป็นหลัก ตอนนี้ปัญหาใหญ่จะเหลือแค่ตัวผู้นำอิสราเอลว่าจะยอมถอยหรือไม่ ถ้าหากมีการเปลี่ยนรัฐบาลที่นั่น สถานการณ์ก็น่าจะกลับสู่สันติภาพได้ค่ะ
ครับผม สุดท้ายกลับมาที่เพื่อนบ้านเราในอาเซียนบ้างครับ เราก็มีข่าวความขัดแย้งกับกัมพูชาอยู่บ้าง ในภาพรวมแล้วมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
สำหรับภูมิภาคของเรา ภัยคุกคามมันจะมาในรูปแบบที่ต่างออกไปค่ะ มันไม่ใช่การรบกันด้วยทหาร แต่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสงครามลูกผสมค่ะ
สงครามลูกผสม ฟังดูน่ากลัวนะครับ มันคืออะไรครับ
คือจะอธิบายง่าย ๆนะคะ มันคือการใช้สิ่งผิดกฎหมายมาบ่อนทำลายประเทศเราค่ะ เช่น การใช้ยาเสพติด การฟอกเงิน แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติรูปแบบต่างๆ เพื่อทำให้ประเทศไทยเราอ่อนแอลงจากข้างในค่ะ
อ๋อ เป็นภัยที่มองไม่เห็นสินะครับ
ใช่ค่ะ เป็นภัยที่อันตรายมาก แล้วการป้องกันโดยลำพังอาจจะไม่เพียงพอ
แล้วเราควรจะทำอย่างไรดีครับ ครับ
การดึงมหาอำนาจเข้ามาช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ ก็จะเป็นการไปตัดท่อน้ำเลี้ยง หรือว่าเงินสกปรก ที่ถูกใช้สร้างความวุ่นวายในประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือเมียนมา ซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยและภูมิภาคของเราสงบสุขและก็ปลอดภัยขึ้นค่ะ
ครับ จากที่คุณวินยัตได้อธิบายมาทั้งหมด ก็พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ดูเหมือนว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปมากจริง ๆ สหรัฐก็หันไปดูแลตัวเองมากขึ้นทำให้ยุโรปต้องเผชิญความเสี่ยง ส่วนในเอเชีย จุดชี้ขาดก็คือไต้หวัน และสำหรับบ้านเรา ภัยคุกคามก็อาจจะมาในรูปแบบที่เรามองไม่เห็น อย่างเรื่องอาชญากรรมและการฟอกเงิน
ใช่ค่ะ ในโลกที่ประเทศมหาอำนาจต่างพยายามขยายอำนาจและอิทธิพลของตัวเองเหมือนในยุคสมัยก่อนคำถามสำคัญสำหรับเราก็คือ ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ จะต้องปรับตัวและวางตัวอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เราอยู่รอดและก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงค่ะ
สำหรับข้อมูลและความรู้ดีๆ ในวันนี้
ยินดีค่ะ
และขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังสยาม News Plus ในวันนี้นะครับ หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ กรุณาช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสยาม News Plus ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลดีๆ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ